ค่อยๆจับผมมันอ่ะจับผมไม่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 กัดไม่กัดจับไว้ให้ We're <laughs> gone. Here, we're gone. Pete เมื่อกี้ซึ่งที่มันทิ้งเราหนูก็เลยอลไรอยู่หรอหน,หนูกลัวมากเมื่อกี้ทุกคนหนูก็เลยต้องกระโดดขึ้นมาข้างบนชินีดทุกคนดูเนีย่ยมันทิ้งไว้นะมันไปแล้วบอกขึ้นมาเขาหรอเขาว่าขึ้นมาดูเขาว่าขาึ้นมาติ๋ติพี่ถ่ายไปหมดแล้วนะติ๋ติเฮ้ยขึ้นไม่ได้มันในหอมามันเฮ้ยคือเจ้าตัว แล้วกระโดดขึ้นมาได้มันแทบตายแล้วลูกมันคือยากแล้ลูกอันนี้เคยเห็นหน้าอหนู่หรือเปล่าไม่เห็นเมื่อกี้ทุกคนตลุดดูมันดิมันจะกัดเท้าไหมมันกัดไหมไม่กัดไม่กัดใช่ไหมไม่กัดชนะไม่รู้แกจะกัดไหมลองลงมาลองลงมาไม่เมื่อกี้มันวิ่งไล่เลยเมื่อกี้วิ่งไม่ไม่งั้นไม่ขึ้นห้องบนหรอกมันวิ่งไล่เลยจริงๆไม่ไม่ขึ้นมาหรอก ยบายนะติ๋ฝันดีหวังว่าจะฝันดีฝันดีติดาไปไปนะไปไติไปไปไปเลยยบายแบบไหนมาชนนี้พี่กลัวพี่กลัวจริงจงซินีพี่จะหงห้ซินี้ทุกคนติดิแกรอเพราะว่าเดี๋ยวรอจะเดี๋ยวคืนนี้ซินนีโดนจัดการคืนแน่ทุกคน